เด็กสาวคนนี้กำลังใช้ไฟฉายส่องดูในลำคอของตัวเอง ทันใดนั้นก็มีนิ้วสองนิ้วโผล่ออกมา เธอตกใจมาก แต่เมื่อมองดูอีกครั้ง เธอกลับไม่พบอะไร ในระหว่างทานอาหารเช้า เธอรู้สึกเหมือนกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่ม เสียงส้อมกระทบจานดังขึ้น พ่อของเธอเตือนให้ระวัง แต่เธอกลับใช้ส้อมแทงไปที่มือของเขา ในวินาทีถัดมา เธอร้องไห้และพยายามขอโทษ ราวกับเพิ่งได้สติ ต่อมา เธอเปิดตู้เย็นและหยิบเนื้อดิบออกมา แม่ของเธอเห็นเข้า แต่เธอกลับเริ่มแสดงพฤติกรรมแปลกประหลาดอีกครั้ง แม่ตกใจและรีบพาเธอไปโรงพยาบาล ระหว่างการตรวจ อุปกรณ์วินิจฉัยแสดงภาพใบหน้าสยดสยอง แม่รู้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติ จึงพยายามขอความช่วยเหลือจากหมอผี ขณะนั้นเองเด็กสาวก็รู้สึกตัวขึ้นมา ทุกคนรีบเข้ามาจับตัวเธอไว้ แต่เด็กสาวกลับแข็งแรงขึ้นมาก และไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ เธอกระโจนเข้าใส่หมอผี และบีบคอของเขา โชคดีที่ทุกคนช่วยกันดึงเธอออกมาได้ จากนั้นเด็กสาวเริ่มคลานสี่ขาและส่งเสียงคำราม ก่อนจะหันหลังวิ่งหนีไป